โอเค ถ้าจะพูดถึง inspiration ของเพลง Runaway
I'll be running away.
ต้องย้อนกลับไปตอน ปีที่แล้วที่เราเริ่มมีอาการเป็นซึมเศร้านิดๆ เหมือนเริ่มรู้ตัวแล้ว เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าเริ่มเขียนเพลงไม่ค่อยได้ณจุดหนึ่งก่อนที่จะเริ่มเขียนเพลงไม่ได้ แต่ที่เราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเรากำลังจะเป็นแล้วแหละ น่าจะเป็นแล้วแหละ เพราะเรามันดาวมันรู้สึกไม่อยากทำอะไร รู้สึก แย่ขนาดนี้ก็เลย มันเหมือนเป็นการเหมือนเป็น experimental ที่พยายามที่จะเขียนเพลงเพลงหนึ่งออกมาที่มันเกี่ยวกับ situation นั้นพอดี คือตอนนั้นมันรู้สึกว่า อยากจะออกไป จากตรงเนี้ยเหนื่อยจังทำไมมันไม่อยากไปไหนเลยไม่อยากทำอะไรเลย ถ้าเราได้มีโอกาสออกจากสังคมแบบนี้ชีวิตแบบนี้มันคงจะดีเนาะก็เลยคอนเซ็ปต์มันก็คือการพูดง่ายๆเลยก็คือ run away
What have we done wrong? It was okay.
ก็ เราทำอะไรผิดบ้าง พวกเราทำอะไรผิดบ้าง ตอนแรกมันก็ดูที่จะโอเค มันก็เหมือนกับความรู้สึกตอนนั้นที่รู้สึกว่าเราก็ดูยิ่งโอเคนะ แต่ว่าทุกอย่างมันก็แย่ลงตอนฝนตก คือผมเองพูดตรงๆว่าไม่ชอบ ฝนอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรฤดูฝนจะเป็นฤดูที่โคตรเกลียดเลยทั้งเศร้าฟ้า ไม่สวยมันจะไม่เหมือนแบบช่วงปลายปีที่มันจะแบบว่าสนุกสนานนะเนาะสิ่งที่เราไม่ชอบก็คือฝนก็คือทุกอย่างมันก็พังเมื่อฝนมาอะไรอย่างเงี้ย
I keep talk to myself. It's not about
ก็คุยกับตัวเอง เป็นคนที่ชอบคุยกับตัวเอง จะคุยตีอยู่ในหัวตลอด จะมีเพื่อนอยู่ในหัว เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวอะไรเลย บางทีเราการคุยกับตัวเองก็คือการให้กำลังใจตัวเองลึกๆ แต่ว่าณจุดนั้นรู้สึกว่าแค่ขนาดเพื่อนที่อยู่ในหัวหรือว่าหัวของเราเองอ่ะ มันยังไม่ เป็นเพื่อนเราเลย
I'll be running away from the city.
คือ city ในความหมายนี้ก็คือการหนีจากเมืองหรือว่า city ความหมายนี้ก็คือสังคมหรือว่าชีวิตเดิมๆหรือว่าเมืองเดิมๆอะไรเงี้ยแต่ว่าใช้ตีในความหมายมันมาเป็นเมืองมากกว่าเพราะรู้สึกว่าเพราะเราชอบ 1975เหมือนกันแล้วเขาใช้คำว่า city เยอะมากแล้วรู้สึกว่าอยากใช้บ้างมันคือสังคมอ่ะหรือ society อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
And I think we should go. And I think
ถ้าใครฟังดีๆก็จะท่อน bridge กับท่อน out ที่ร้องเหมือนกันอะ outro กับท่อน bridge จะร้องเมโลดี้เดียวกันแต่ว่าเนื้อร้องคนละแบบท่อน bridge จะร้องว่า and I think we should go I think we should know ก็คือพวกเราที่นี่ก็คืออาจจะเป็นเรากับเพื่อนที่อยู่ในหัวเราว่าเราควรจะรู้แต่ว่าอันสุดท้ายที่เป็น outro ก็คือ and I think I should know I think I should go should go should know พูดผิดนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายก็คือจะมาเล่าให้เข้าใจคอนเซ็ปต์ว่าสุดท้ายก็คือเป็นตัวเราเองแหละตอนแรกเหมือนจะวีเหมือนเราจะมีเพื่อนอยู่หลายคนมากแต่จริงๆมันไม่มีเหมือนแค่ตัวเราเองเท่านั้นสุดท้ายก็คือมาจบตรงที่ว่าเขียนเป็นเพลงเสร็จแล้วก็อัด draft แล้วก็ส่งให้ชีวะฟังก็ไม่คิดว่าจะชอบชีวะก็ชอบบอกเฮ้ยเพลงนี้ต้องทำว่ะก็เลยรู้สึกว่าโอเคถึงเวลาที่จะเอาเพลงนี้มาทำแล้วก็ถ้าวันนี้ที่อัดคลิปเพลงนี้ทำมาปีนึงอะ ตลกดีว่ะก็ปีนึงก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคเรามาพูดถึงดนตรีกันดีกว่านะครับ ตอนที่ผมได้ยินเพลงนี้จากมิกกี้มาสักพักแล้ว แล้วคือว่าผมชอบมากเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ถ้าจากที่ได้ยินไปแล้วมิกกี้เขาแต่งจากตัวเองจริงๆแบบลึกข้างในของตัวเองจริงๆอ่ะผมว่าจุดสำคัญคือดนตรีในเพลงนี้มันมีคอนเซปต์มากๆ มันไม่ใช่การที่อุ้ยคิดว่าอันนี้เพราะก็ทำไม่ได้เน้นเพราะอย่างเดียวแต่ว่ามันมีคอนเซปต์ที่ชัดเจนมากตั้งแต่ผมเริ่มทำดนตรีของเพลงนี้ขึ้นมา โดยที่คอนเซปต์ของเพลงนี้มันคือการวน loop มากๆ วน loop ผมหมายความว่าไงคือด้วยความที่ topic มันมีเกี่ยวกับซึมเศร้า ผมอยากให้ดนตรีอันเนี้ยมันมีความเศร้าวน loop ของผมมันก็ด้านลบแหละ แบบว่าเราแบบหลุดในที่สุดก็เหมือนหนีออกไปไม่ได้ คือมันไม่ได้มีเนื้อเพลงที่ร้องเกี่ยวว่าเราหลุดออกไปไม่ได้ แต่แค่เหมือนความรู้สึกแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้สามารถหนีออกไปได้ ก็เลยอยากให้มันมีความเหมือนเราวนกลับมาที่เดิม โดยใช้ดนตรีช่วยด้วย แล้ววิธีที่เพลงมันสื่อแบบนั้นมันมีหลายจุดเลย โดยที่ชัดเจนสุดเลยก็คือการที่ผมทำเอฟเฟกต์เหมือน lo-fi ตั้งแต่เริ่ม แล้วเป็นเหมือนแบบเสียงเปิดเทปอะไรประมาณเนี้ย
I'll be running away.
ตอนต้นเราใส่เหมือนเราใส่เทปเข้าไปเราก็เล่นเสียงแบบเสียงคุณภาพต่ำก่อน แล้วก็อย่างที่เห็นว่าพอมาตอนจบเนี้ยก็มาจบด้วยเสียง lo-fi เหมือนกัน แล้วอีกจุดหนึ่งที่มันช่วย support คอนเซปต์การ loop ความรู้สึกเนี้ยมันคือการที่เนื้อเพลงอ่ะเรามีเนื้อเพลงท่อน hook ใช่ไหม verse 1 pre hook แล้วก็ hook แต่ตอนที่ร้องเพลงนี้มันมีการร้องเป็น loop มากๆ ก็คือการที่เราอ่ะ verse 1 pre hook hook แล้วพอมารอบ 2 กลับมา pre hook อีกรอบ แล้วก็ hook แล้วพอมาปิดท้ายเพลงก็ปิดท้ายด้วย verse 1ก็คือมีการแบบวนกลับมาคำพูดเนื้อเพลงเหมือนเดิม แต่ว่าความหมายเราจะได้รู้สึกถึงความหมายต่างกัน อย่างเช่นแบบพอ verse แรก
What have we done wrong? It was okay at the start.
ความรู้สึกเนี้ยเราพยายามหนีจากมันไปถึงเราจะร้องอยู่ว่าแบบมันความรู้สึกมันแย่ แต่มันอยู่ในท่อน verse 1แล้วมันเลยได้ความรู้สึกถึงความแบบเรายังพยายามหนีอยู่ แต่พอมาเป็นท่อนสุดท้ายเราร้องเหมือนกันเป๊ะเลย
What have we done wrong? It was okay at the start.
ทั้งๆที่มันเป็นเนื้อเพลงอันเดิม แต่ว่าความรู้สึกมันต่างกันมากๆ มันเหมือนแบบเรามาจบด้วยเนื้อเพลงตอนเริ่มอันเนี้ยแล้วมันกลายเป็นเหมือนเราแบบเฮ้ยเราหนีไม่ได้เหรอวะในที่สุดเราหนีไม่พ้นหรออะไรประมาณนี้
เมโลดี้ตัวกีตาร์เองรู้สึกว่ามันจะเริ่มจาก4คอร์ดเท่านั้นเพลงจะมี4คอร์ดไม่ได้ไม่มีอะไรเลยวนอยู่แค่ตรงนั้นเว้ยคุยชีวะว่าอยากใช้เป็นเปียโนหรืออะไรดีอย่างเงี้ยสุดท้ายชีวะก็บอกเออใช้กีตาร์โปร่งไปเลยเราต้องเริ่มจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาผมใช้กีตาร์โปร่งแต่งเพลงนี้มาก่อนถ้าใครฟังได้ฟัง draft แรกหรืออาจจะไม่มีใครได้ฟังหรือว่าถ้าครั้งหน้าเรามีโอกาสได้ปล่อยให้ฟังในไลฟ์หรือว่าปล่อยมาเป็น draft ใน YouTube ก็จะเห็นว่า มันเป็นแค่กีตาร์โปร่งอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรกับเสียงที่ผมร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วชิวะก็ให้ความสำคัญกับคำว่ากีตาร์โปร่งค่อนข้างมากเพราะว่ามันเป็นเว็บแรกที่เราฟังด้วยกัน
นอกจากนั้นนะเพลงนี้มันมีอยู่แค่ 4 คอร์ดใช่ไหมเหมือนแบบเวลาเราทำ beat ฮิปฮอปอะไรประมาณเนี้ยมันก็ยิ่งไป support คอนเซปต์ loop ความรู้สึกที่บอกตั้งแต่ต้น แต่ว่าพอมันเป็นเพลงอะถ้าจะวน 4 คอร์ดทั้งเพลง มันก็ต้องหาวิธีมันไม่น่าเบื่อด้วย เราก็เลยมี element ดนตรีหลายอย่างที่เพิ่มความเป็นมนุษย์เข้าไปในเพลงมากขึ้น โดยที่ไอ้พวกคีย์บอร์ดเปียโนเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้มันก็จะวนคอร์ดไป ถึงเราจะใส่ความกุ้งกิ้งลูกเล่นอะไรเข้าไปขนาดไหน แต่ในที่สุดมันก็มีความวน loop อยู่ดี เราก็เลยเพิ่ม element ความเป็นมนุษย์เข้าไปโดยการที่มีกีตาร์ของมิกกี้ที่จะไม่ได้เล่นเป็นคอร์ดเลย จะมีความเล่นเป็นเหมือนเป็นกีตาร์เป็นลายของตัวเองมากกว่า
กีตาร์ไฟฟ้าเป็นเสียงที่เราชอบแล้วคือเสียง clean แล้วก็มี delay บวก reverb นิดๆหน่อยๆมันจะเป็นแบบเมโลดี้เล็กๆเพราะเพลงอย่างที่บอกเพลงนี้มันจะเน้นให้เราเน้นให้มันมินิมอลมากช่วงนั้นฮุกก็จะมีกีตาร์อีกอันนึงที่เล่นอยู่แค่เล่นอยู่สองสามอันแต่เล่นบนเล่นสูงกับเล่นต่ำจะใช้เอฟเฟกต์ตอนนั้นจำได้ว่าใช้เอฟเฟกต์ wave ท่อนฮุกถ้าใครฟังจะรู้สึกว่ามันจะลอยๆเหมือนแบบมันอยู่ที่พื้นมาตลอดอะ อีกอันนึงที่เป็นที่ขาดไม่ได้ถ้าใครตั้งใจฟังก็จะได้ยินตอน outro ที่เป็น bridge outro กับ bridge ที่อยู่กลางเพลง ก็จะเป็นเสียงกีตาร์ว้าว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 มันก็จะดูแบบแปลกๆเสียง sound จะแปลกดูจะไม่ค่อยเข้ากับเพลงหน่อยแต่รู้สึกว่าในมุมผมรู้สึกว่ามันสร้างให้เกิดโซโล่ที่มันไม่ใช่โซโล่ที่มันเด่นมันเป็นโซโล่ที่ค่อนข้างแปลกเลือกที่จะใช้เป็นเอฟเฟกต์ octave ก็คือเสียงสูงกับเสียงต่ำรู้สึกว่าทำ I'm Having เราใช้ความเป็น sound ใหม่ตลอดนะเนาะพอมาทำ Runaway พอทุกอย่างมันมินิมอลเราก็รู้สึกว่าในมุมที่มือกีตาร์ก็รู้สึกว่าควรจะมีอะไรแทรกๆให้มันดูเพลงมันดูใหม่ให้มันดู catchy แล้วให้มันดูแปลกตาก็เลยใช้เลือกที่ใช้ octave
เบสของทั้งเพลงเราให้พี่พวนมือเบส Sound City อัดเบสให้ทั้งเพลงเลย เพราะว่าไหนๆคอร์ดมันวนอยู่แค่ 4 คอร์ดทั้งเพลงแล้วอะถ้าเราใส่เบสที่วนไปด้วยมันยิ่งน่าเบื่อเข้าไปใหญ่เราเลยเอาพี่พวนมาเล่นด้วยความที่เขาแบบเล่นเบสเก่งมากๆแล้วมีลูกเล่นอะไรเยอะมันทำให้มันน่าสนใจมากขึ้น แล้วสุดท้ายนี้อันนี้เป็นจุดสำคัญมากๆของเพลงที่เราไม่เคยทำมาก่อนแล้วมันเอาจริงๆมันน่าตื่นเต้นมากก็คือเป็นการลงทุนที่ไม่เยอะขนาดนั้นแต่ได้ผลลัพธ์ออกมาทำให้มันฟังดูแพงขึ้นมากๆอันนี้เป็นเหมือนเป็นเคล็ดลับสำหรับการทำเพลงสมัยใหม่นะก็คือการที่พวกเราอ่ะจ้างนักร้องคอรัสจากเว็บ Fiverr เลยเผื่อใครไม่รู้จักเว็บ Fiverr เป็นเว็บแบบสามารถเอาตัวเองไปลงรับฟรีแลนซ์ทำงานอะไรก็ได้ใช่ไหมด้วยความที่อันนี้มันเป็นเพลงภาษาอังกฤษใช่ไหมแล้วเราอ่ะต้องการ emotional ต้องการดึงความรู้สึกเยอะๆเราอ่ะเลยไปใน Fiverr แล้วตามหานักร้องที่เป็นแบบนักร้องคล้ายๆแบบนักร้องกอสเปลนักร้องโบสถ์หน่อยอ่ะ
Running away from the city with, and I think I should go. And I
แล้วคือตอนที่ mix เข้าไปในเพลงเราไม่ได้ mix เข้าไปให้มันเด่นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราเอาออกไปอ่ะมันจะฟังออกเลยว่ามันต่างขนาดไหน
From the city we talking about, I'll be running away.
เติมเต็มความรู้สึกเศร้าอันนี้มากๆเลยแล้วก็มาเติมเต็ม range เสียงร้องของมิกกี้ด้วยให้มันแบบมีเสียงร้องครบทั้งเสียงต่ำกลางสูงอะไรประมาณนี้มันเป็นเรื่องทั้งเทคนิคทั้งเรื่องครีเอทีฟอะไรมารวมกันกับการทำดนตรีแล้วก็แบบทำเพลงนี้ขึ้นมาให้เสร็จจนได้ แล้วผมรู้สึกว่าแบบสำหรับสมัยเนี้ย Fiverr หรือเว็บแบบเนี้ยที่เราไปสามารถจ้างคนฟรีแลนซ์มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่คนร้องกอสเปลแบบนี้ มันมีคนเล่นเครื่องดนตรีมีเล่นแซกเล่นไวโอลิน คนร้องเพลงคนช่วยแต่งเพลงอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วราคามันแบบไม่ได้แพงมากเลย แล้วมันสามารถทำให้เพลงเราฟังดูแพงมากได้เลยแบบอยากทิ้งท้ายด้วยการย้ำเรื่องคอนเซปต์อีกรอบว่าเวลาเราทำดนตรีทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่เพราะไม่เพราะอย่างเดียว มันควรจะมีคอนเซปต์ที่จะเล่าเรื่องไปกับเนื้อเพลงด้วย สู้ๆในการทำเพลงต่อไปทุกคน
พูดจบแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้คนมาฟังเพลงเราเยอะเพราะเราจะปล่อยใน Spotify Apple Music ปล่อยทุกที่ยกเว้น JOOX เหมือนเดิม เพลงนี้รู้สึกเป็นอีกเพลงนึงที่เราค่อนข้างรักมาก เพราะเราแต่งจากตัวเองจริงๆ มัน based on ตัวเองไม่ได้มีอะไรมาผสมกลมเกลียวเลย อันนี้ก็ไม่มีบุคคลที่สองเลยนะ ก็เป็นอะไรแปลกใหม่ของตัวเองดี แล้วก็อยากหวังว่าทุกคนจะชอบเพลงเพลงนี้ หวังว่าทุกคนจะรักมันเหมือนที่ผมรักมันนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่าหรือชอบหรือเปล่า ผมกับชีวาก็ตั้งใจกันทำเพลงเพลงนี้มาก
What have we done wrong? It was okay at the start, and it fall apart when the rain is pouring.